สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เดี๋ยวเราลองมาฟังเรื่องราวของแพรวพราวกันบ้างนะครับ จริงๆเนี่ยอดิวได้เห็นรูปถ่ายนะ ไม่ว่าจะเป็นภาพเดี่ยวภาพรวม หรือรูปที่คู่กับน้องซันนะครับ เวลามองผู้หญิงคนนี้นะ คือหลายครั้งเนี่ยหลายปีที่ติดตามและชมผลงานไปตามที่ต่างๆนะครับไปตามสถานที่ต่างๆใดๆนะสิ่งที่เห็นและรู้สึกได้เลยคือ นางเนี่ยใส่ใจกับความรู้สึกคนรอบข้าง นะครับ คือเป็นอะไรที่เข้าใจนะศิลปินเนี่ยเขาก็อยากได้ กำลังใจแล้วก็พลังที่ดี นะครับจากมิตรและแฟนเพลง มิตรและแฟนเพลงเขาก็รู้สึกเออรักนางเพราะเขาได้ติดตามสตอรี่ต่างๆนะครับ คือนางเนี่ยใส่ใจกับความรู้สึกคนรอบข้างจนลืมใส่ใจความรู้สึกตัวเอง ก็หวังว่าจะมีใครสักคนเข้ามาดูแลความรู้สึกนางแทนตัวนางเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ใกล้ๆกันนะไม่ไปไหนนะครับ ตอนนี้ แฟนคลับก็เล็งไปที่น้องซันนะ ว่าจะผ่านหรือเปล่าว่าจะ สยบได้ไหมกับ ผู้หญิงที่มีประสบการณ์แล้วก็มี ด้านมืดด้านดำนะครับซึ่งเป็นเหมือนมนุษย์ทั่วไปคือมีด้านมืดด้านดำด้านขาวเนาะเออนั่นแหละ ทุกคนก็เพ่งเล็งไปที่น้องซันก็คือคู่จิ้น ซึ่งตอนนี้อดิวมองว่าไม่น่าจะเป็นคู่จิ้นแล้วเพราะว่า น้องซันน่ะอยู่ในทุกช่วงชีวิตของแพรวพราวนะครับไม่ว่าจะเป็นการกิน นะการเล่นการแสดงการซ้อม นะครับการใช้ชีวิตทุกอย่างไปมาหาสู่นะครับ นะแล้วก็ไป พบเจอผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมันเหมือนเป็นการเปิดใจให้ทางแพรวพราวเองได้ เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับในบริบทใหม่ๆในสังคมที่ตัวเองยืนอยู่นะมันก็จะมีทั้งคน ไม่โอเคนะครับกับแนวการใช้ชีวิตของเธอแล้วก็มีคนที่เข้าใจชีวิตของเธอในเรื่องราวของดราม่าที่มัน ไม่ดีนะครับ ที่ผ่านมานะก็จะมีเรื่องของการนินทาแล้วก็มีการปอกไข่ใส่สีนะครับว่าร้ายเธอสารพัดดูถูกผู้หญิงคนนี้ว่าเป็นผู้หญิง หลายใจอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงที่จุดๆๆนะครับเออ ทองดอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเยอะเลยนะ มันเป็นความคิดของคนที่ยังไม่เจริญนะครับคนที่เจริญแล้วเนี่ย นะครับเขาก็จะคิดอีกมุมมองหนึ่งว่า มันคือประสบการณ์หรือเปล่าความผิดพลาด มันก็เป็นบทเรียนที่ดีในปัจจุบัน เพราะว่าบทเรียนที่ดีเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ย พัฒนาตัวเองไปได้นะครับ การพัฒนาตัวเองเนี่ยอะไรที่มันแย่ๆที่มันเข้ามาแล้วรู้สึกว่าไม่โอเคไม่ปลอดภัย ก็ต้องเดินผ่านนะครับอย่าไปให้ค่านะเพราะว่าคนเหล่านี้ไม่ได้มาช่วยให้เราพัฒนาตัวเองมีทำให้เราดิ่งลงตกต่ำลงนะครับ นะ ในวันที่เหนื่อยที่ท้อก็อยากจะให้กำลังใจแฟนคลับก็มาให้กำลังใจกันด้อมก็มาให้กำลังใจกันมาสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะครับ บอกได้เลยว่า มันเป็นสิ่งที่ดีนะในการ ให้พลังใจ แรงใจซึ่งกันและกัน ความสุขเนี่ยมันไม่ได้มีครบทุกอย่างนะครับมันคือการปล่อยผ่าน สิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิต เราอาจจะมีความสุขเล็กๆน้อยๆกับคนที่เราเดินไปด้วยอย่างน้องซันเนี่ยเราจับมือไปด้วยกันไม่จำเป็นต้องเอ่อมีรถราคาแพงมีบ้านราคาหรูนะครับมีโกดังมีธุรกิจราคาหลายร้อยล้าน นะครับหลากหลายกันไปนะจริงๆความสุขมันอยู่ที่คนสองคนเข้าใจกันแล้วก็การใช้ชีวิตนะครับน้องซันเข้าใจแพรวแพรวเข้าใจน้องซันอ่ะย้อนกลับมาที่แพรวพราวนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแพรวพราวโดยตรงเนาะ ก็หวังว่าจะมีใครสักคนนั่นแหละดูแลความรู้สึกของนางนั่นก็คือคนที่เรารู้อยู่ว่าคือใคร ใช่ไหมครับไม่ต้องไปเรียบร้อยไม่ต้องไป ตัดสินไปจัดคนอื่นว่าไม่มีสิทธิ์คบคุณไม่สามารถคบแพรวพราวได้เพราะว่าคุณไม่ใช่เหมือนคนเก่าอะไรอย่างเงี้ยไปวิเคราะห์เขาไปตัดสินเขาต่างๆนานาโดยที่คุณลืมไปหรือเปล่าว่านี่คือ part ปัจจุบันเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคุณต้องเข้าใจในการใช้ชีวิตของเขาด้วยนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะครับอะไรที่มันไม่ดีมันก็กลายเป็นอดีตไปแล้ว และแอดิวเชื่อว่าแพรวพราวเนี่ย เขาเคยมีด้านมืดแล้วก็มีอะไรที่มันผิดพลาดกับชีวิตเพราะเขาเป็นมนุษย์เหมือนพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับแล้วการที่เขาผิดพลาดเนี่ยแค่ครั้งเดียวเนี่ยบางคนก็ไปเหยียบเขาจนถึงทุกวันนี้ซึ่ง คนเราอยู่ได้เพราะ ความเข้าใจแล้วก็กำลังใจแล้วก็ไม่อคติต่อคนอื่นนะ ตัวเราเองก็จะมีความสุขไปด้วยเนาะนะก็เอามาฝากท่านผู้ชมแล้วกันหวังว่าจะมีคนดูแลหัวใจแพรวๆจริงๆนะครับขอให้เธอได้เจอคนดีๆสักคนในชีวิตแล้วก็เดินทาง จับมือไปด้วยกันนะครับหวังว่าน้องซันคงได้ฟังด้วยนะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ